สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักโปรแกรมนะครับ โปรแกรมย่อรูปรอบขนาดรูปภาพนะครับ ทีละหลาย ๆ รูปภาพนะครับ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการนะครับ โดยโปรแกรมนี้มีชื่อว่า FastStone Photo Resize นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ด้านล่างครับ ก็ความสามารถของโปรแกรมนี้ก็ง่าย ๆ ครับ คือย่อขนาดรูปภาพทีละหลายๆรูป ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็สามารถใส่เครดิตรูปภาพหนึ่งหรือไม่ก็รูปลายน้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็สะดวกครับสำหรับคนที่มีรูปหลาย ๆ รูปนะครับ แล้วต้องการที่จะปรับแต่งโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งแต่งทีละรูปนะครับ ก็โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับ เมื่อโหลดโปรแกรมมาแล้วครับ ติดตั้งโปรแกรมมาเปิดโปรแกรมมาหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะมีบล็อกด้านด้านซ้ายกับบล็อกด้านขวามือ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นด้านที่เราต้องการเบาหาโฟลเดอร์นะครับ ของรูปภาพที่เราต้องการจะแต่งนะครับ หรืออาจจะแต่งทีละรูปก็เลือกรูปมาทีละรูปก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองเลือกมาให้ดูนะครับ ก็ผมเก็บรูปภาพทดสอบไว้ที่น่าจะเป็นไดสักครู่นะครับอ่าผมเอาเป็นสติกเกอร์ลายแล้วกันเอาให้มันง่ายๆหน่อยอ่าสมมุติว่าเนี่ยรูปที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีรูปหลายรูปที่เราต้องการ ในที่นี้เราสามารถที่จะเลือกทีละรูปได้นะครับ ก็จะมีรูปตัวอย่างตรงนี้ตรง preview นะครับ ก็เลือก add ไปตรงนี้ครับ ก็จะมาอยู่ที่ขวามือ ตรงด้านขวามือจะเป็นรูปที่เราต้องการที่จะ resize นะครับ แต่สำหรับแค่ใครต้องอยากที่จะต้องการที่จะย้ายทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งยืนเลือกก็เลือกตรงนี้ add all ครับ ก็ รูปจากฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือก็มาอยู่ฝั่งขวามือ ก็คือฝั่งขวามือก็จะเป็นส่วนที่เราต้องการที่จะปรับแต่งนะครับ เมื่อเราเลือกเลือกรูปมาอยู่ฝั่งขวามือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิ่งที่สองที่จะต้องทำก็คือการเลือก output folder นะครับ การ output folder นี่คือตำแหน่งที่อยู่เมื่อเมื่อ resize เสร็จแล้วนะครับ หรือปรับแต่งเสร็จแล้ว รูปที่เนี่ยรูปที่ปรับแต่งพวกนี้จะเราจะให้อยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกนะครับในที่นี้ผมต้องการที่จะให้อยู่ตรงเอาสักใน My Picture แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ จะได้อยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยครับ My Picture นะครับ ก็หลังจากแต่งเสร็จแล้วครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ จะไม่มีเอ่อจะไม่ได้ติ๊กถูกที่ตรง use advanced นะครับ use advanced option นะครับ แล้วก็ resize ให้ติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไอคอนขึ้นมานะครับ ตรงเขียนว่า advanced option นะครับ ให้เลือก advanced option ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาหนึ่งหน้าต่าง สังเกตที่แถบล่างนะครับ ก็จะมีคำว่า resize นะครับ ปกติ resize จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยให้ติ๊กถูกที่ resize ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วตรงนี้ให้เลือกเป็นเอ่อไอคอนที่สามนะครับ resize based on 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 one side นะครับ ก็คือประมาณว่าถ้าเราปรับตรงนี้เป็น y ก็คือ เราจะให้ต้องการกว้างเท่าไหร่ สมมุติเราต้องการจะให้กว้างหกร้อยนะครับ ผมต้องการให้รูปกว้างหกร้อย ความกว้างของรูปกับความกับความยาวมันจะสมดุลกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเลือกแบบ in pixel เงี้ยก็คือเราต้องกำหนดทั้งทั้งเอ่อ ทั้งความยาวทั้งทั้งความสูง ความกว้างและความสูงเอง อันนี้ก็คือปรับแค่ความกว้างเดียวจะปรับให้อัตโนมัติคือภาพจะได้สมดุลกันนะครับ ก็อันนี้ผม ให้แนะนำให้เป็นอันนี้ครับ จะได้ง่ายๆครับ ปรับแค่ตรงนี้อันเดียวแล้วต้องการกว้างเท่าไหร่ก็ปรับอันนั้น ส่วนเรื่องความสูงมันจะปรับให้อัตโนมัติเอง อันนี้สำหรับการเปลี่ยนขนาดนะครับต้องการใครต้องการที่จะใส่ข้อความนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ เนี่ยตรง text นะครับ แล้วก็ add text พิมพ์ตรงนี้อะไรก็ได้ที่เป็นข้อความที่ต้องการจะใส่นะครับ เห็นครับสังเกตไหมครับ เวลาเราพิมพ์จะมีอย่างนี้ อันนี้จะเป็นตำแหน่งรูปภาพนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นตำแหน่งรูปภาพ เราต้องการให้ให้ข้อความอยู่ตรงไหน แล้วก็สมมุติว่าเป็นลายน้ำให้อยู่ตรงหัวมุมด้านล่างนะครับ ก็ปรับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นความละเอียดของเอ่อความโปร่งใสของข้อความก็คือจะให้ข้อความโปร่งใสด้วยไหมยังไงมันจะมีความแบบนี้ครับ แต่ถ้าข้อความ ไม่สวยตัวหนังสือไม่สวย เราสามารถจะเลือกเป็น water นะครับ ก็คือเป็นลายน้ำได้นะครับลายน้ำก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาหารูปภาพที่เราต้องการมาเป็นลายน้ำ สำหรับตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ความโปร่งแสง ปรับตำแหน่งก็เหมือนเทคคล้ายๆกัน สมมุติว่าได้แล้วนะครับ เราก็ กด cover ได้เลยครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถจะติ๊กตรงนี้ได้นะครับ ติ๊กตรงคำว่า rename rename นี่หมายถึงอะไรนะครับ rename หมายถึงการเปลี่ยนชื่อชี้ไหนชื่อ สมมุติผมต้องการที่จะตั้งชื่อตรงนี้เป็นเอ่อ เป็นลายนะครับ ผมก็ตัว sharp นี่หมายถึงตัวเลขนะครับหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งหรืออะไรก็ช่างนะครับ ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถจะเลือกได้ ก็คือท่านี้เป็นเป็นเป็นตัวเลขสองตัวนะครับ ก็คือเป็นศูนย์เริ่มตั้งแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนะครับ ไปถึงหลักหลักหลักร้อยหลักหลักเก้าสิบเก้านะครับ จากนั้นเสร็จแล้วนะครับก็ ให้เลือกตรง cover ได้เลยครับ มันก็จะการทำการแปลงไฟล์นะครับ ก็จะสังเกตนะครับ จะรูดเปิดเปิดเปิดอย่างนี้ครับ ก็รอจนเสร็จ รูปรูปก็จะถูก resize ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ชื่อที่ผมตั้ง เห็นไหมครับ รูปก็จะมาขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ในที่นี้ทำไมลายน้ำไม่มา หรือลายน้ำจะใหญ่ไป ดูครับลองใหม่อีกที อ่านี่ครับมาแล้วลายน้ำ ก็ยังไงก็ไปลองไปลองเล่นดูนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับ ไม่ยากอะไรนะครับ ก็ สำหรับใครที่ต้องการที่จะปรับแต่งรูปนะครับ ก็เนี่ยมันง่ายดีตรงที่ว่ามันมันได้ดีหลายๆรูป ก็เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดก็สามารถจะดาวน์โหลดได้จากรายละเอียดของคลิปด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ